คลิปนี้สำหรับคนดีที่โดนคนอื่นเขารังแกเบียดเบียนกายใจทำให้เป็นทุกข์ใจแสนสาหัส คุณฟังดีๆนะคะ ผลกรรม10อย่างหรือว่า10รูปแบบ ของบุคคลที่ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้นะ มีปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท ทันทวรรคที่10แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูผลกรรมที่จะย้อนกลับเข้าหาตัวเขาเนี่ย เรามาฟังที่มาที่ไปของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ เรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าพระมหาโมคคัลลานะนะถูกโจรตีจนตายชนิดที่แบบกระดูกเหลวแหลกเลยอะ แล้วก็ภายหลังเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรูก็จับโจรแล้วก็เดียรถีย์มาลงโทษได้นะคะ โดยวิธีลงโทษก็คือ เอาฝังดินครึ่งตัวล่างแล้วครึ่งตัวบนเนี่ยจุดไฟเผาแล้วไถด้วยเหล็กจนกระดูกแหลกละเอียดเหมือนกันเลย พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอะไรรู้ไหมคะ หลังจากการลงโทษเสร็จสิ้น พระมหาโมคคัลลานะมรณะสมแก่กรรมหรือวิบากกรรมเก่าของตนเองแล้ว ตายสมกับกรรมเก่าของตนเองประมาณนั้น ส่วนพวกโจรและเดรัจฉีที่ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ ก็ได้ตายสมแก่กรรมของตนแล้วเช่นกันค่ะ หลังจบเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าจึงบอกเตือนโทษของคนที่ กล่าวใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ทำร้ายคนดีที่ไม่มีทางสู้อะไรประมาณนี้ว่าจะเกิดความพินาศเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือมากกว่าก็ได้นะคะ ใน10รูปแบบดังต่อไปนี้ตอนนี้มาถึงโทษทัณฑ์และข้อที่1ทุกขเวทนาทางกายอย่างแรงกล้า ยกตัวอย่างเช่น ปวดศีรษะอย่างรุนแรงรักษาไม่หาย ปวดอยู่นั่นน่ะ 2. ทรัพย์สินที่มีอยู่จะค่อยๆชิบหายจนไม่เหลือ 3. ถูกทำร้ายร่างกายเช่นถูกตีหัว ตีถี่ตัวถูกแทงหรือก็ ไม่ก็ต้องเข้าห้องผ่าตัด 4. เจ็บป่วยหนักถึงขั้นอัมพาต 5. เสียสติเป็นบ้า 6. ถูกกฎหมายลงโทษ และถูกปลดจากตำแหน่ง 7. ถูกกล่าวหาอย่างร้ายแรง ก็เคยกล่าวหาคนอื่นเขาไว้เช่นไร ก็จะได้ รูปแบบเดียวกันนะสนองกลับไปที่ตนเอง 8. ไร้ญาติขาดพี่น้อง ท้ายที่สุดจะไม่มีใครเอาแล้วก็ไม่มีใครคบ 9. โภคทรัพย์เรือกสวนไร่นาชิบหาย 10. เมื่อยังไม่ตายไฟไหม้บ้าน ตายไปแล้วไฟในนรกก็เผาผลาญซ้ำอีกค่ะ โอ้โห กรรมแต่ละอย่างนี่สุดๆขนลุกจริงๆนะคะ เมื่อท่านฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีกำลังใจนะคะ ในการต่อสู้กับคนประเภทแบบนี้นะคะ เราเป็นคนดี เราไม่ทำร้ายตอบ มันก็ดีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าถ้ามันเจ็บปวดใจเนี่ย เราอาจจะต้องเชื่อกฎแห่งกรรมสักนิดนึงนะคะ ปล่อยให้กฎแห่งกรรมทำงาน แล้วก็เราก็ต้องจำเอาไว้เลยว่า ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวอย่างแน่นอน เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าค่ะ เกิดขึ้นจริงแน่ๆ